องค์กรแรงงานระหว่างประเทศ ไอ แอล โอ ได้รับรองให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เป็นวันแรงงานแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตร ผู้รับงานไปทำที่บ้าน และแรงงานอิสระ ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ พลังของผู้ใช้แรงงานจะแฝงอยู่ในผลผลิตทุกชิ้น ดังนั้นความมั่นคงก้าวหน้า หรือความอ่อนแอทางเศรษฐกิจ ภาคแรงงานย่อมมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก เพื่อให้เกิดการพัฒนาทั้งในด้านคุณภาพ ความเป็นอยู่ ตลอดจนสิทธิอันชอบธรรม ที่ผู้ใช้แรงงานควรได้รับการดูแล เอาใจใส่อย่างจริงจัง เพื่อเป็นการยกย่องและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติ รัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานแห่งชาติ ในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มจำนวนและความรุนแรงมากขึ้น ทำให้โรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น และขาดแคลนโลหิตในการช่วยเหลือผู้ป่วย เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมทำกิจกรรม เพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคม และเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง เครือข่ายแรงงานและประชาชนโดยทั่วไป สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติ ภายใต้ชื่อแรงงานร่วมใจ สนับสนุนการแพทย์ไทยชัยภูมิ
วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรุ้งลาวัลย์ กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิ ได้จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้ชื่อ แรงงานร่วมใจสนับสนุนการแพทย์ไทยชัยภูมิ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายชาญชัย สอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธี กิจกรรมดังกล่าวเป็นการส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ นายจ้าง ลูกจ้าง ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม อีกทั้งเป็นการสร้างความรักความสามัคคีระหว่างผู้ใช้แรงงานกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงาน และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ กิจกรรมดังกล่าวประกอบด้วย การรับบริจาคเงิน อุปกรณ์ทางการแพทย์ สิ่งของที่จำเป็น และการรับบริจาคโลหิต ส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลชัยภูมิใช้ในกิจกรรมเพื่อสังคมส่วนรวม การจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน การร่วมมอบของให้แก่ผู้ประกันตน ณ โรงพยาบาลชัยภูมิ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในงาน สองร้อยห้าสิบแปด คน ผู้บริจาคเงินสมทบทุนเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นแปดพันแปดสิบหก บาท ผู้บริจาคเพื่อสนับสนุนของใช้ทางการแพทย์ หน้ากากใสกันละออง สี่สิบสาม ชิ้น หน้ากากอนามัย หกสิบเอ็ด กล่อง เจลแอลกอฮอล์ สองร้อย ลิตร เจลแอลกอฮอล์ขนาดพกพา สองร้อยหกสิบ ขวด กระดาษชำระ สามสิบสอง แพ็ค น้ำดื่ม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ขวด และผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ยอดบริจาค ณ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าร่วมงานในวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในปีหน้าสำหรับวันแรงงานแห่งชาติประจำจังหวัดชัยภูมิค่ะ บ๊ายบาย
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
พันธกิจเรามี ครบถ้วนที่มวลมิตร ภารกิจเราสำคัญ การทำงานเราต้องปลอดภัย สุจริตและ